ครับผมสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับขอต้อนรับเป็นทางการเข้าสู่การปฐมนิเทศนักศึกษาสหกิจศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับนะครับวันนี้มีนักศึกษาเข้ามาร่วมการปฐมนิเทศทั้งสิ้นประมาณร่วม200คน นะครับและบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญดร.ศิริวรรณรัตนาคารผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการกล่าวเปิดพิธีการปฐมนิเทศขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะก็สวัสดีนะคะ ขออนุญาตนะคะท่านคณบดีท่านรองคณบดีท่านคณาจารย์ท่านวิทยากรผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็เรานักศึกษานะคะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่พร้อมที่จะออกไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาในภาคฤดูร้อนนี้นะคะก็วันนี้ครูยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เป็นผู้ที่มากล่าวในพิธีเปิดการปฐมนิเทศนะคะให้กับนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้นะคะ
ขอทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับดร.สัมพันธ์ศิลปนาถครับ
สวัสดีครับ ก็ เป็นนักศึกษาทั้งนั้นใช่ไหมครับ คงจะใช้เวลาไม่มากเท่าที่ควรแต่เดี๋ยวคงจะ เปิดโอกาสให้พวกเราได้ซักถามกันนะครับ ความจริงแล้ว ทั้งหมดที่เตรียมมาเนี่ย มีเพียงแค่ คีย์เพจอยู่ไม่กี่เพจแค่นั้นเอง แต่เพียงแต่ว่าพยายามจะให้จุดที่สำคัญสำคัญก่อนที่เราจะออกไป สหกิจครับ วันนี้ที่ทำงานหลายๆที่ทำงานเนี่ย ถ้าเป็นที่ทำงานที่ดีๆเวลาเขารับพนักงานใหม่เนี่ย เขาจะผสมผสานกันระหว่างคนที่เคยทำงานที่อื่นมา กับคนที่จบใหม่อย่างพวกเรา เพราะ การที่มีทั้งคนที่มีประสบการณ์ที่ทำงานจากที่อื่นมา กับคน ที่จบใหม่อย่างพวกเราเนี่ย จะมีคุณลักษณะและคุณสมบัติที่ต่างกัน นะครับคนที่ผ่านการทำงานมาจากที่อื่นเนี่ย บางทีแล้วเนี่ย แนวความคิดหรือกรอบความคิดเนี่ยมันจะถูกล็อก แต่คนที่จบใหม่อย่างพวกเราเนี่ยกรอบความคิดมันจะมีอิสระมากกว่า องค์กรใดก็แล้วแต่ที่อยู่บนโลกใบนี้ จะจ้างใครก็แล้วแต่ที่อยู่บนโลกใบนี้ ต้องการสามสิ่งอยู่ในตัวคุณ knowledge ความรู้ ผมว่าคุณเรียนมาเยอะ ผมว่าคุณรู้ กรรมวิธี หรือวิธีการ ที่จะเข้าถึงแหล่งความรู้ แต่ตัวสองตัว ที่เราพบว่าขาดมาก อยู่ในการศึกษาไทย ก็คือทักษะกับคุณลักษณะในตัวที่สองและตัวที่สาม อ่ะโอเคผมยังเชื่อว่ายังมีเวลาอีกเดี๋ยว จะพบกับ ประสบการณ์มันๆอย่างแท้จริง จากพนิดา ซึ่งพนิดาถือโอกาสขายสักนิดหนึ่ง เป็นเด็กสหกิจที่มาอยู่ Western Digital และจะบอกกับคุณได้เลยว่า เกรด ดีมาก มีแต่ตัว D dog
มันด็อกเกินไปพี่ F 8 ตัวค่ะ
F 8 ตัว
ติดโปร4 ครั้ง
ติดโปร4 ครั้ง
หลักสูตรเขาเรียน4 ปีเรียน5 ปีครึ่ง
เรียน5 ปีครึ่ง
เกรดจบเท่าไหร่คะน้อง
2.01
น้อยไป 2.03
แต่ได้งาน และได้งานที่ Western Digital ก็เพราะว่าเขาไปทำสหกิจ ถ้าเขาไม่ทำสหกิจที่ Western Digital ดูทานสคริปต์แล้วน่ารับไหม นี่คือตัวอย่างที่แท้จริง สำหรับคนที่อาจจะเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ ใช้โอกาสสหกิจนี้ เซลล์ตัวเองให้ได้มากที่สุด ว่าหนูเนี่ย ไม่รู้อะไร อาจารย์ตัดเกรดหนูผิดตลอดเลย โอเค หนูเก่งหนูรู้เยอะกว่าได้แยะเลยทำไมเกรดมันต่ำไปก็ไม่รู้โอเคไหม ใช้โอกาส4 เดือนนี้ เซลล์ตัวเองให้ได้มากที่สุด
ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับ ผมทัศน์ รักงามนะครับ เป็นตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็ขอกล่าวขอบพระคุณท่านดร.สัมพันธ์ศิลปนาถเป็นอย่างมากนะครับ ที่ให้เกียรติมาบรรยายในเรื่องของความต้องการของสถานประกอบการกับนักศึกษาสหกิจศึกษานะครับ ก็ หวังว่าความรู้ที่ท่านได้ถ่ายทอดมาและประสบการณ์จากที่ท่านเจอจะ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทุกท่านที่ได้ฟังในที่นี้นะครับ แล้วก็ หวังอย่างยิ่งว่าท่านจะ มาบรรยายในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะ ผู้เข้าเสวนานะครับท่านวิทยากรจากสถานประกอบการทุกท่านบนเวทีนะครับ
นะครับ วันนี้บรรยากาศอาจจะผิดจากเมื่อเช้านิดนึงนะครับ เป็นเก้าอี้แบบนี้ผมก็เขินๆนะฮะแต่งตัว ใส่สูทนะฮะแต่ว่าต้องมานั่งแบบนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ก็อยากให้ แนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งครับผมขอเริ่มจาก คุณพนิดาก่อนดีไหมฮะ แนะนำตัวเองสั้นๆนะครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะคงไม่ต้องแนะนำอะไรมากๆเพื่อที่จะรีแลกซ์นิดนึงนะก็อาจารย์แนะนำและชื่อพนิดาใช่ไหมคะชื่อเล่นชื่อพี่เจ นะคะภาษาจีนที่แปลว่าพี่อะค่ะชื่อเจ นะคะก็ เป็น นักศึกษาสหกิจมาก่อนนะคะวันนี้ก็น่าจะได้มาแลกเปลี่ยนแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งที่มาพูดก็คือว่า สถานประกอบการ อยากได้ น้องแบบไหนอยากได้เด็กแบบไหนที่เข้าไปแล้วจะสามารถ ทั้งตัวเขาเองไปใช้ในอนาคตได้แล้วก็ ในสถานประกอบการเองอยากได้คนที่มาทำงานแบบไหนค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสมภพ
ชื่อสาทบนะครับ ก็ background เป็นเภสัชกรนะครับ จบเภสัชศาสตร์บัณฑิตจากมหาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ จบเป็นศิษย์เก่าที่นี่ครับ จบ MBA ที่นี่นะครับ แล้วก็ สนับสนุนโครงการสหกิจเนี่ยเป็นเวลาอย่างน้อย 6 ปีแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดโครงการมาแล้วก็รับน้องๆจากมหาลัยกรุงเทพไปฝึกงานทุกปีครับ วันนี้ก็ขอบคุณทางมหาลัยที่ให้เกียรตินะครับ มาแชร์น้องๆในเรื่องราวต่างๆ ที่จะฟังกันในวันนี้ขอบคุณครับ
พี่ชื่อเบญจวรรณเลิศสมเด็จนะคะทำงานอยู่ที่บริษัทน้ำตาลมิตรผลวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสทางกลุ่มมิตรผลนะคะ ที่มาร่วมเสวนาในวันนี้ด้วยทางกลุ่มมิตรผลนี่ เรียกว่าก็สนับสนุนของสหกิจศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพมาก็เป็นเวลาหลายปีนะคะ อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณสัก 5-6 ปีมาแล้วที่รับนักศึกษาสหกิจเข้าไปฝึกงานกับเราด้วยอย่างเช่นเทอมที่ผ่านมาก็มีน้องไปฝึกกับเราประมาณสัก4คนนะคะ
ให้เขาทำงานดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นภาระให้ใครอะไรอย่างนี้ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครอยู่ลายติดกัน
เรามีพนักงานที่ทำงานอยู่แล้วเป็นแม่ลูกด้วยกัน
ค่ะอันไหนไม่ดีก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจนะคะเพราะที่นี่มีสิ่งดีๆเยอะก็อยากให้เขาได้สิ่งดีๆเหมือนกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะเก็บตังค์เยอะๆแล้วก็ อยากให้แม่กลับไปอยู่บ้าน หนูก็โต ก็จะส่งให้แม่ให้แม่มีความสุข ในแบบช่วงเวลาที่เหลือ
คิดว่าทุกคนแบบข้องใจอะ ว่าเฮ้ยแล้วจนถึงทุกวันนี้ อย่างแรกเลยที่โดนแน่นอนเวลาออกไปสายกิจศึกษาเป็นคำถามยอดนิยมต้องโดนถามว่า สายกิจศึกษาคืออะไรอะ วันนี้มาข้ามเหมือนเราอยู่ในสถานประกอบการเราก็ยังงงเลยตอนแรกผมเฮ้ยสายกิจศึกษาคืออะไรอะ เราก็งงเวลาเราตอบตอนที่เราเป็นนักศึกษาเราก็บอกว่าอ๋อสายกิจเหรอมันก็ไปปฏิบัติงานที่สถานประกอบการนะพี่แต่ไป4 เดือนเฮ้อ4 เดือน 4 เดือนเลยเหรอเขาบอกเอ้าแล้วมันต่างจากฝึกงานยังไงอะนะ วันนี้ถ้าประมวลภาพให้ดีนะคะ อย่างแรกเลยสายกิจศึกษา สหกิจศึกษาบอกว่า สหกิจศึกษามีกระบวนการค่ะมีโปรเจกต์ สำคัญคือโปรเจกต์ นะและสถานประกอบการเนี่ยทุกวันนี้ที่ทำสหกิจอย่างต่อเนื่องเนี่ย เพราะเราเห็นโปรเจกต์ไงคะ เราเห็นว่าเฮ้ยพนักงานทุกๆวันเนี่ยมันมีงานยุ่งมากเลยและเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยเด็กสามารถเข้าไป create หรือเข้าไปทำได้
ครับ สวัสดีครับ ผมก็เป็นตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็ขอกล่าวขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมามอบความรู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และอธิบายมุมมองของสถานประกอบการนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์แก่นักศึกษาสหกิจโดยตรงอยู่แล้ว เพราะว่าจะได้นำไปปรับปรุงและปฏิบัติตนได้ถูกต้องก่อนที่จะออกไปปฏิบัติงานจริงนะครับ ก็ หวังว่าวิทยากรทุกท่านจะให้มาบรรยายและมีโอกาสครั้งต่อไปก็เรียนเชิญมาที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ